ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เลิกแล้ว เลิกกองพอดี ป๊าด ศิลปินรับเชิญก็อยู่จนฮอดจนวินาทีสุดท้ายไหม มื้อนี้มาแบบจวดจาดฟาดบึ้มนะครับ ขอบคุณพี่รวงข้าว
ดีใจครับ มื้อนี้
สุดยอด
มาเล่นกับน้องชาย
ขนาดเว้ากันด้นกันซะก็เก่งเลยวะ ฝีมือเนี่ย สุดยอด
ชีวิตนะคะ
เออ ปะทะกับยายแหลมแบบว่าเว้ากัน
ย่านอย่างเดียวคือย่าน
ย่านยายแหลม บ่ทันยายแหลม
ย่านบ่ทัน
บ่เคยปะทะแบบนี้ บ่เคยเล่นแบบนี้เสีย
โอ้
หรือว่าจะอยู่บ้านก็อยู่แหกปากก็จะอ่อยบ่มัน
เออ เออ
ยายแหลม
โอ้
คิดยาก
ตอนตื่นเต้นเนี่ย ตอนมานั่นน่ะ
แม่น เพราะได้จับไมค์
ตอนพ่อจะจับไมค์ตื่นเต้นแล้ว บ้านบ่ทันมุกยายแหลม
โอ้
ว่าประสบการณ์เราหลาย ก็เป็นแม่พญาพุ่นเนาะ แม่โป
เออ
แม่โป
ก็สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ก็บ่เคยเล่นแบบขึ้นไปที่แบบนี้เสีย ครั้งแรก แล้วมันผีพอดีค่ะ ผีส้มเอาได้ค่ะ
ช่วงนั้นพีค 7,000 กว่าคน
โอ้ ช่วงเรื่องเขา
แม่น แม่น ช่วงพี่รวงข้าว ถือว่าสุดยอดมาก แฟนคลับติดตาม
ขอบคุณครับแฟนคลับ
เนาะ บัดนี้สิไปทางไหนต่อ
กลับบ้านค่ะ
ขอบคุณคุณแม่นำเด้อ
นี่แม่วันเพ็ญ
นะครับ แม่วันเพ็ญเนาะ
แม่แบบเป็นไอ้กับแม่อายุแม่กับ
แม่สาวลุงเขา
แม่สาวลุงเขา
ยาสาวลุงเขา
ยาไปยา
เด้อ
แม่ผัวสาวลุงเขา
บ่สบายเด้อ บ่เลยบ่ได้โชว์นำหมู่
โอ้ย แหน่ บ่ไปออกกล้องนำหมู่ว่าหั่นเนาะ
เสียดาย
ครับ เอา ดีใจหลาย ดีใจหลาย มื้อนี้มาแบบ
บ่ตั้งโต
ต้องเตรียม ต้องเตรียมกันเดี๋ยวก็นี่เนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าสิเอิ้นมาอีก
เตรียมยังซ้ำนี่เนาะ แต่ว่า
แม่น แม่น แม่น
เตรียมถาเบิ่งนะครับ
บ่คิดว่าลุงเขาก็บ่คิดว่าลุงเขาจะได้ขึ้นไปเว้าเล่นเด้
เพิ่นชวนมาได้ก่อ เพิ่นชวน 6 โมงกว่ามาแล้ว 6 โมงแลงมาแล้ว
หามาเลยว่าเอากระโปรงไปนำบ่ซั่น
เออ
ก็ไปเฮ็ดอีหยังเนาะ เนาะ เนาะ ว่าเพิ่นขึ้นไปว่าไปบ่บอกว่ามาหาสาวน้อยพักหน้าจู่สาวน้อยเพิ่นแพงเด้อ คือเอากระเป๋าขึ้นรถเลยว่าซั่น
เออ
กระโปรงมาสองชุด
เพราะตอนมาฮอดแล้ว ฮอดบ้านแพงคิดว่าไงบัดนี้
โอ้ ก็โอ้ มาฮอดหน้าจู่ค่ะเด้อสาวน้อยเพิ่นแพงครับ ปากทางเขา
เออ
จับตูดล่วงเขาได้ดีดอก
มื้อหน้าจั่งว่ากัน มื้อนี้เอาแต่ค่าน้ำมันไปเนาะ
จ้ะ
ครับ
เออ เอาอยู่ดีมีแฮง
ครับ
ขอบคุณน้องชายนะครับ ฮักแพงอยู่ในใจเสมอ
จ้ะ
นะครับ เอา โอเคครับ ครับผม
นอนนอน
เดี๋ยวซื้ออีกอยู่ เดี๋ยวซื้ออีกอยู่
คิดถึงเขาเลยว่าเพื่อนแล้วเขียนให้
คอยละเสด็จ
ตั้งมาหามองไม่ ขอบคุณค่ะแฟนคลับ ต้องมีหลักการร้องเพลง เรื่องเขาร้องเพลงไม่เคยจบ เรื่องเขาร้องเพลงไม่เคยจบ
เสียงจนคอยเสด็จเอาโลดปะเนี่ย
ฟังได้ก็ฟัง ฟังบ่ได้ก็ฟัง
โอ้ ฟังได้ก็ฟังคือเก่า
แม่น ฟังบ่ได้ก็ฟัง
อุ้ย สะอ่อนเนาะ ปะเนี่ย
ดูหน้าตาจิ้มลิ้ม
เออ จิ้มลิ้มเนาะ
หน้าตาก็อายุโกงกันให้ หน้าตา 18
เคยไปศัลยกรรมบ่เคยไปศัลยกรรมบ่
ฮะ บ่ค่ะ มันเป็นธรรมชาติของ
มาริตาคลินิกเด้อ อยู่อุดรเด้อ
บ่ค่ะ
บ่ต้องไปฮอดเกาหลีดอก แต่ว่าทรงผมทรงนี้ป๊าด
ผมมาหน้าเหลี่ยมค่ะ
โอ้ ผมมาหน้าเหลี่ยม เออ เอียงก็หน้าพอ คอบ่ต้อง
หน้าพอ คอไม่ต้องค่ะ
โอ้
มันได้เป็นเขือบเป็นเขือบอยู่พุ่นล่ะ
โปรดิวเซอร์ทักมาแล้ว บอกว่าเพลงคุยเป็นหมันอีก อันนี้เสียวอีหลีเลย สัญญาไว้เลย เพลงกระเทยรุ่นพี่ สัญญากันก่อนนี่
สัญญาค่ะ
เอาอีหลีเด้ เสียงมาเล่นเอ็มวีเพลงกระเทยรุ่นพี่ เยเบอร์มาแม่
มาไปเวอร์
มาคุยกับนางเอกเอ็มวีเลยนี่
โอ้
พ่อมีวะ
เวอร์
ตั้งปะ ออกจากรายการแล้วเวอร์ยามาพันสูงรู้ไหม เขาขอยาพันเขาเตย
บ่ฉันเว้ากันดีๆมันจะได้เตรียมกันมันก็สิดูนะ
จับมือนะครับพอโทษหลายๆเด้อ
ไม่เป็นอย่างไม่เป็นอย่าง
เดี๋ยวทุกคนคุยกันก่อนเด้อเดี๋ยวคุยกันก่อนเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรยังไง
ถือยาซ่าเด้อแต่ว่ายายพิษพันน้องนุ่งกับบ่ถือบ่ซ่าหรอก
เนาะ
ตายข้างน้อง แล้วนี่อันนี้อวบอิ่มบ่นี่
อันบ่หัวพรผู้ใดบ่
บ่ผิวพรรณตึงๆได้
โอ้
ตึงๆค่ะก็เป็นสาวแดก
บ่ได้กันก็บอกโม่อยู่อันไปรักกัน
บ่การน้องเลี้ยงดีโจเลี้ยงดีค่ะมันกินลาบ
ไปเสริมหมอได้มากกว่านี้
รัตพงศ์กิน
ยืมกาแฟเนี่ย
เป็นอย่าง
ไปเผา
แฟนคลับถามว่าประกาศงานข้าวจระเข้จักบาทในวันไหนอย่างนี้ยินเสียงสดๆวะนะ
อ๋อเอียนวะจระเข้วะ
จระเข้
เอาคุณอีกแย่มือติดตามแล้วอยู่ค่ะ
เออ
อันนี้บอกคุณโจอี้
เสียงมวลตัวโจอี้เมืองขอนแก่นนี่ก็ได้
ง่ายแล้วไปดูดอน
อยู่กาฬสินธุ์
เอ้ยกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
โอ้
คุณเจ้าต้องซ้อมใช้กันได้บัดรุ่นมานํกันมันบ่ถือกันได้เลย
จังซี่ล่ะ
บ่เคยถือกันจังเที่ย
อย่าลืมนะมาเล่นเอ็มวีกับเทรุ่นพี่ให้ได้
เอาอีหลีเออเอาลองให้ฟังเล่าเอาสมมติเอานี่ล่ะเอา
เป็นกระเทยมือใหม่
เดี๋ยวลองให้เราฟังเนี่ย
เป็นลูกซ้ายหัวแก้ว
อันนี้อีหลีเด้นี่
อยากแลนน้ำกลผู้บ่าวอยากแตกสาวพ่อกระรับบ่ได้
เออ
มึงแต่ซื้อในบัตรประชาชนชื่อเฉลิมพล
เออ
โอ้ยจังแม่นอยากอายพญาแหลมถามว่าเสียสันได้ถือน้ำไม่เจียบต้นหัวจาก
เด้อสัญญากันแล้วเด้อ
จ้า
แม่นสิให้มาเป็น
สายัน
พระเอกคุ้ยเอ้ยเป็นนางเอกเพลงคุ้ยเป็นหมันโอ้บ่แม่นเพลงกระเทยรุ่นพี่
สิร่วมเน็ตไอดอลหลายๆหลายๆดัง
ได้ค่ะ
แต่ว่ามีหันบ้านสันมารายการข้างหน้าให้ท่าข้อนี่
บ่ค่ะต้นสโลแกนของล้วงค่ะหน้าพอคอไม่ต้อง แต่ถ้าท่างามมันจะแต่งท่างามเพื่อเขาบ่ได้มันจะบ่ไม่หมุกมู่อย่างเลย
โอ้มันบ่มีจุดขายเนาะมันต้องมีจุดขาย
ต้องมีจุดขายของมัน
ขายโลละเท่าไหร่
เครื่องสำอางแล้ว
โอ้ยโอ้ยหา
ไอ้มักเจ้าบ้องนี่ละนี่ละใครมักลูกนี่เจ้าเฮ้ย
ได้เด้เนาะได้เด้ได้มุกมึงนี่ได้เด้
แบบตลกอัจฉริยะเนี่ย
เข้าไปในรายการยังไงก็เขาเดี๋ยวก็เอ้ยยายแหลมบ่รู้เรื่องบ่นี่ยายแหลมทางอยู่ซื่อๆอยู่บ่นี่
แล้วไปใส่ละ
นั่นเด้นั่นเด้
ขอบคุณ
สรุปว่าก็ทันกันอยู่นี่ล่ะมวนอยู่มวนอยู่ก็มีช่วงม่วงบ่ม่วงก็ธรรมดาบ่ได้ซ้อมใส่กันเนาะ
มันก็เจอเน็ตไอดอลน่ะยายแหลมกับโลกกับขึ้นเวทีมาโชกโซนเนาะ
ตั้งแต่ตลกอยู่นั่งหมอลำเขาซ้อมกันเป็นเดือนพุ่นยาย
เดือนค่ะทุกคน
เออเขาซ้อมกันเป็นเดือนพุ่นน่ะ
แต่ว่าถือว่าทำได้ดีบ่ครับวันนี้
แม่นแม่นแม่นทำได้ดีแต่จับมืออย่าบาดเนี่ย
ได้ค่ะ
โอ้ย
มือโปรไซด์มือไม่ยังนี่โอ้เอามือใหญ่ขึ้นมา ตายเมื่อนางเอกสินี่เมื่อนางเอกเอ็มดี
เดี๋ยวมาสีต่างกันจ้ะ
โอ้ยสีกันไม่กันแล้ว
เอาผู้ใดเป็นนุ่มโจผู้ใดเป็นรวงข้าวนี่
ผมบ่กลมกลืนกันเลยเนาะ
คือยายแหลมว่าล่ะเอียงก็รวงข้าวคือซื่อเป็นตาหอมบ่คือซื่อเป็นตางามเป็นตา
งาม
เออ
เป็นตาไม่หน่อย
ต่างกันให้ ดาดหมดเหรอ
เจ้าไปแก้ไว้บ่
ไปแบกมัน
เออไปแบกมัน
เอาสุยางตัวนี้
เออคนชอบนอนคนดึกตัวนี้
คนดูคนมัน
คนดูคนมัน
อยู่ซื่อบ่ได้เดี๋ยวเขาเอาพื้น
นอนดึกเนาะ
ไปทางร้านค้าเขาก็ว่าพื้นแล้ว
เอาเว้าพื้นเลยเด้
แนวเดียว
อ๋อ
กันใหญ่
รวงเข่า
โอ้เศร้าไป
ฮะ
เศร้าไป
เศร้าเหรอครับ
ผู้ใดตัดผม
มื้อนี้
อ๋อเฉพาะมื้อนี้เห็นบ่มื้อนี้อย่างนี้เขาว่าเขารายการก็เลยเศร้าอ๋อเศร้าแล้วโอ้ดีใจนำ
กัดดีเนาะกัดดี
ดีใจ
ตั้งผู้จัดการเป็นงานผู้จัดการมาอยู่เปลี่ยนผู้จัดการมาอยู่
เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนผู้กกัดต้นนางเอกปั่นมาแล้วก็ยังกัดอยู่
ที่หลังบัดนี้บ่ต้องเอากุญแจเฮี้ยนหอยข้อเลยเอาเฮี้ยนหอยข้อมา
มักสะอ่อนไหม
เอียง
สะอ่อนแต่ดอกฮัก
ไอ้นั้นมารอดู
อันนั้นเสียงชีวิต
อีหลี
เก่าข้างคือจังหยังเถอะ
เสียงชีวิต
เออเสียชีวิต
อุ้ย อุ้ยเอาไหมดูเอาข่อยสมมุติ
เออเออเอา
สมมุติข่อยยากมาก
โอ๊ยอุ้ยมึงไงกูตื่นหมดมาไปชุมเสียงกูจะไปโรคปอด
ตั้งตีบนแตก
เกียงโรคปอดไว้เกี่ยวยังกันวะโรคหัวใจซะดอก
โรคปอดแล้วพูดได้กับเป็นโรคหัวใจ
โอ้
ตื่นน่ะเป็นโรคปอดกับพ่อแล้ว
ได้ได้นี่คือท่านเออนุ่มโจสัมผัสหูเลยคือท่านโอ้เออเออได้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 
ข้อสามารถพิเศษแล้ว
เออเออเออได้ได้ได้นี่สัมผัสสำนิกกับหูแล้วนี่
เดินรถรถรถ
เออเออ
อันนั้นเหยียบอีหลี
เออยายแหลมยายแหลมเปลี่ยนไงครับเมื่อกี้ครับประกบกับยายรวงข้าวคือว่าโอเคป่ะ
โอ้ม่วนตัว
โอ้ถือว่าตามแต่ได้สัมผัสกันโคจรมาพอกันโดยบังเอิญ
เออบ่ได้ซ้อมเลย
ถือว่าเราก็ของเก่าเราอยู่เนาะอันบ่
ใส่กันโลดแล้วพูดกันเลยมุกไว้มุกมัน
อืม
ใครอยู่ใครอยู่
อืมเพิ่น
เรื่องค่ะร้านขายผ้า
แม่เงิน
จะลั่งขึ้นน้ำกัน
ขึ้นล่ะเออ
อันนี้ได้หรอกค่ะในช่วงตึงมันหัวจะขึ้นค่ะ
ไปหาอีกมาคืออันนั่นเนาะเออเออเอาเอาเอาเออเออเดี๋ยวขอบคุณทุกกำลังใจครับ เอาตามนั้นเด้อดีเจโจอี้ครับน้องไป เดี๋ยวโอกาสดีเขาจะเอินกันมาไหมนะครับไปแมวล่าเขาไปคุยกันข้างในนะปะบ่เออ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 เอาจังว่ากันจังว่ากัน เบื้องหลังของความสนุกความสนานเบื้องหลังของความมวลซืนเบื้องหลังของ ภาพที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้ากันนี่แหละครับ นี่คือเบื้องหลังนะครับ กับทีมงานเนี่ยครับ ทีมงานกองถ่ายครับ มื้อนี้อาจารย์ริน สังวาลย์ สลางาม ขอบคุณเด้ออาจารย์เฮา มื้อนี้ขาดตัวบ่พอได้ก็ขออภัยพี่น้องเนาะ มันเป็นนำไฟฟ้าประชาชน เออ มันบ่แม่นดับแต่เฮือนเฮาพร้อมบ่นี่ มันดับเบิดอำเภอ บ่นี่มันหน้าฝน อู้ย สิบ่ได้เอาเครื่องปั่น ซื้อเครื่องปั่นมาสิซะบ่
โอ้ย แฟนคลับหยอกอยู่เลยว่าเอาเครื่องปั่นซะ
ยังวะ เออ ดีเจแจ็คกี้ ขี้โผใหญ่ เออ สุดยอด เพื่อนชาย อาจารย์บุญล้อมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ กำลังใจ มาเก็บเบื้องหลังช่องมันต้องถอนเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งไปให้กำลังใจกัน ครับ แล้วก็นี่แหละครับนี่ ไฟครีเอทต่างๆ กับมื้อนี้ก็เขาแต่ละโชว์แต่ละเฮาก็เปลี่ยนครีเอทงานไป
นี่จะเปลี่ยนอีกแล้วนี่ คุยกันแล้วนี่
เออ
เอาอีกแล้ว
นะครับ ต้อง
อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน
แมน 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 ฉากแต่ละฉากแต่ละโชว์ตั้งแต่ช่วงก็สลับขับเข้ากันไป พี่น้องใจเย็นๆ ผู้บอกว่าคือบ่เฮ็ดเป็นเวที คือบ่เฮ็ดหน่อย ใจเย็น มันมีสเต็ปของการทำงานอยู่ มันมีสเต็ปของการโปรโมทโฆษณาอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันสิส่งต่อยอดไปฮอดมื้อใดของหน้าเวที ขอบคุณอินดี้นีโน่นำเด้อ มื้อนี้เพราะว่าอาจสิขัดๆจักหน่อย เพราะมันเป็นซาวด์สดเนาะ
ใช่ค่ะ
เทิงมื้อแรกได้มิกใหม่พร้อมมื้อนี้ มื้อนี้มันมิกใหม่ แม่นครับ มันเป็นมิกใหม่ อาจสิขาดตกบกพร่องอิหยังแน่กะขออภัยพี่น้องหลายๆ โอ้ คิดฮอดอาจารย์แม็กกี้เด้อเนาะ ผู้ตาบอดแหม อาจารย์แจ็คกี้แหม มือคีย์บอร์ดแหม ลาวเขียนหาอยู่เด้มื้อนี้ โอ้ย คิดฮอดอยู่เด้
แกพิมพ์ด้วย พิมพ์หา
พิมพ์หา พิมพ์ทุกวัน เมื่อวาน วันนี้ เอาไปดูในคลิปดิ อาจารย์แม็กกี้เด้อ คิดฮอดอยู่เด้อ เออ เดี๋ยวมื้อสองมื้อนี่ล่ะหากันนะครับ เออ จังมาเล่นนำกัน เอาเครื่องปั่นไฟสำรองเลยครับ เอา พี่น้องครับ จันทร์หน้าจังว่ากัน ดนตรีสดรอสักครู่ครับ ดนตรีสดรอสักครู่ มันมีแน่แหละครับ มันมีแน่ดนตรีสดนะครับ ไฟดับครับพี่น้องครับ ยังวะ ก็งงอยู่นี่ ดับแบบบึ้บเลยครับ บ่ได้ดับแต่เฮียนเฮานี่ดับเบิด
ฝนมาด้วย
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ เอามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ จันทร์หน้าพบกับพี่คำมอด พรคุณเดช จันทร์สิฮอดครับ มื้อฮื้อนี่เด้ มื้อฮื้อครับ พี่คำมอด พรคุณเดช ปักหมุดไว้เลยแล้วครับ พระเอกอาจจะเป็นเบลละน้อย หรือพระเอกล่อรุ่นก็แล้วกัน มื้อนี้ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจ พร้อมมาลัยออนไลน์ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณผู้สนับสนุน บ่ว่าสิเป็นปลาร้าปากแดง แล้วก็มาริต้าคลินิกอยู่อุดรเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แล้วก็ทรูอินเทอร์เน็ต ทรูมูฟเอส บ่แม่นที ซีอินเทอร์เน็ต แล้วก็ทรูมูฟเอส เห็นบ่ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ วันจันทร์พ้อกัน มื้ออื่นบ่แน่ฮะ หรือแมวล่าเฮาอาจสิไล่นะครับ ม่วนๆให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกัน เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวีรัตน์ สวัสดีครับ